สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนธันวาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya 59เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันนะครับไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่7เหรียญไพ่7เหรียญแปลว่าการอดทนการรอคอยหรือกำลังรอบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเติบโตกำลังพัฒนาถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขากับเรานั้นมีต่อกันกำลังจะมีความสำเร็จนะครับหรือกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหรือกำลังมีอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันมันกำลังจะมีโอกาสดีๆเข้ามาทำให้คุณกับเขานั้นมีโอกาสที่จะมีความลงตัวกันได้มากขึ้นเนาะอะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในอดีตเหมือนกำลังจะมีการหลุดพ้นมีการปล่อยวางมีในเรื่องของการที่จะมีความรู้สึกที่แบบดีขึ้นนะครับเยียวยาได้ทุกอย่างน่าจะดูโอเคขึ้นเพราะอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้อาจจะไม่ได้ดีแบบเวอร์วังอะไรแต่มันก็ถือว่ามีการปลดล็อกได้มีความรู้สึกที่สามารถ move on ได้มีความรู้สึกที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังค้างคาใจหรืออะไรที่มันดูแบบไม่โอเคมันติดขัดมันอึดอัดมันกำลังจะมีทางออกที่ดีนะครับหรือมันกำลังจะมีหนทางของการเปลี่ยนแปลงสังเกตดูว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงว่าอะไรที่เรากำลังรอคอยเช่นเรากำลังรอคอยกับการที่เราอยากจะ เปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างหรือ transformation นะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นมันก็จะทำให้ตัวเราสามารถที่จะหลุดพ้นกับในเรื่องของความทุกข์ใจความวิตกความกังวลสิ่งต่างๆกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีจากไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ judgment คือการหลุดพ้นพิพากษาและการเกิดใหม่ที่ดีขึ้นหรือมีการปรับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเราอาจจะใช้เวลากับการอดทนกับการรอคอยหรือการเคลียร์นะครับบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันอาจจะทำให้เรากับเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น บางอย่างเราก็ต้องอดทนบ้างบางอย่างเราก็ต้องรอคอยบ้างนะครับหรือบางอย่างก็ต้องเคลียร์ความชัดเจนไปเราต้องพยายามโฟกัสทุกอย่างไปข้างหน้านะครับมีอัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญขึ้นราศีธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะครับ ถ้าเกิดใครคบใครดิวอยู่นะครับมันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีได้แต่ อัศวินถือเหรียญค่อนข้างมีข้อเสียอยู่เล็กๆคืออาจจะแบบช้าหน่อยแต่ชัวร์แล้วก็ค่อนข้างดูมีปฏิกิริยากับในเรื่องของ relationship ระหว่างเขากับเรานั้นได้ดีขึ้นมีการปรับทุกสิ่งทุกอย่างแบบอลุ่มอล่วยการศึกษาการเข้าใจกันถึงแม้มันจะช้าแต่มันดูออร์แกนิกมากๆเลยและสามารถที่จะมีรากฐานกับในเรื่องของความคิดสิ่งต่างๆนั้นลงตัวคุณต้องนึกเสมอนะครับว่าสิ่งที่เราทำแบบออร์แกนิกอ่ะมันอาจจะช้ามันอาจจะไม่ทันใจในสิ่งที่คุณต้องการ แต่รากฐานมันมั่นคงนะครับแล้วมันจะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้อย่างที่เราต้องการแล้วก็มีความสำเร็จที่ดีนะแล้วอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเรายังแบบไม่สบอารมณ์และอะไรที่ยังรู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยโอเคกับในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยนะครับหรือกำลังยึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับให้เราอาจจะต้องพยายามปรับรูปแบบกับในเรื่องของการเคลียร์ความรู้สึกกับ ความทุกอย่างให้มันดูชัดเจนมากกว่านี้แล้วเราจะสามารถเปลี่ยนผ่านทุกอย่างได้ดีขึ้นแต่เราอย่าเพิ่งเอาอารมณ์เป็นความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันตั้งโกตั้งเป้าว่าจะต้องแบนแบบนั้นแล้วจะต้องได้แบบนั้นอย่าเพิ่งเราประเมินสถานการณ์ตามสถานการณ์ไปเช่นตอนนี้เรากับเขาอาจจะกำลังแบบคุยกันไม่เข้าใจหรือคุยกันคนละเรื่องคือพูดเรื่องเดียวกันเนี่ยแต่เข้าใจกันคนละอย่างเข้าใจกันคนละมุมมองซึ่งมันก็ไม่แปลกเพราะอะไรครับเขาก็เห็นในมุมมองของเขาเราก็เห็นในมุมมองของเราสิ่งที่เราทำได้คืออะไรเราต้องรู้จักรับเอาเหตุผลของเขามาปรับและประยุกต์นะครับมันจะเข้ามากเข้าน้อยดีกว่าเราไม่ทำเลยนั่นคือสิ่งที่เราต้องแก้ไขไม่ใช่ว่าเราปฏิเสธทุกอย่างนะครับเขาคิดอะไรเขาทำอะไรบางทีเราไม่โอเคเพราะอะไรเพราะมันไม่ตรงใจฉันถูกไหมมันจะตรงใจเราได้ไงในเมื่อเขาต้องการให้เราทำให้เขานะครับในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะให้เขาทำในสิ่งที่เขา ต้องทำให้เราได้ทุกอย่างอ่ะเอาง่ายๆเราก็ต้องปรับลดลงมาบ้างอย่างน้อยเขาพยายามเราก็ต้องเห็นความถึงความพยายามถ้าเขาพยายามทำในสิ่งที่เขา ทำให้เพื่อเราได้เราก็ไปต่อแต่ถ้าเราคิดว่าเขาทำไม่ได้ในสิ่งที่เราแบบอยากจะให้เขาทำนะครับแล้วมันไปต่อไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นสมมติเขาเป็นคนที่ติดเกมมากๆเลยนะไม่สนใจอะไรเลยติดเกมอย่างเดียวนะมันทำให้เรากับเขานะทะเลาะกันในเรื่องนี้บ่อยๆเราก็เลยรู้สึกว่าแบบฉันไม่อยากมาทะเลาะกับเขาในเรื่องแบบนี้ไม่รู้จักโตอะไรประมาณนี้แล้วก็จะเล่นไปอะไรไม่รู้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ เงินก็ไม่ได้เสียเวลาก็เสียเวลาแถมไม่มีเวลาให้กันอีกต่างหากทำอะไรก็ไม่ดีแบบเนี้ยเราอาจจะคิด mindset แบบนี้เราลองปรับ mindset ใหม่แล้วลองค่อยๆคุยกับเขาดูก่อนว่า เธอเล่นลงน้อยกว่าเดิมได้ไหมแล้วก็ไปแบบทำอย่างอื่นคือเราก็ต้องแบบ มีแนวความคิดที่ชวนเขาอะทำในสิ่งที่เขาอยากทำอย่างอื่นบ้างเช่นสมมติเขาอาจจะชอบฟุตบอลด้วยนะครับหรือว่าอาจจะชอบ กินหมูกระทะสมมติเราก็ชวนเขาไปกินหมูกระทะเพิ่มแบบนี้ก็ได้เพื่อจูงใจให้เขานะออกจากเกมหรือพยายามออกในสิ่งอื่นที่เขาชอบ เราอย่าไปตัดดิบแบบปุ๊บไม่ให้เขาเล่นเกมเราก็ด่าเขาอยู่ทุกวันมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับเพราะชีวิตเขาผูกติดกับเกมถ้าเราไม่ดึงเขาออกมาจากวงจรชีวิตเกมของเขาแล้วทำให้เขาเปลี่ยนใจจากสิ่งที่เขาชอบเกมไปชอบในสิ่งอื่นที่เขาชอบมากกว่าแต่มันมีผลกระทบต่อเราน้อยกว่าเช่นอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะชอบหมูกระทะหรือเขาอาจจะชอบท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยเราก็ชวนเขาไปท่องเที่ยวอย่างน้อยเราท่องเที่ยวเรายังชอบเรายังโอเคกับเขาเราก็ชอบในกิจกรรมอะไรที่มันหาแล้วคลิกกันได้แบบนั้นจะดีกว่าการที่เราจะแบบเฮ้ยเธออย่าเล่นเกมอย่าเล่นเกมหยุดเดี๋ยวนี้วางเดี๋ยวนี้อย่าเล่นมันไม่มีประโยชน์อะไรแบบเนี้ยยิ่งไปพูดแบบเนี้ยยิ่งด้อยค่าเขาเขาก็ยิ่งไม่อยากกลับมาเขาก็ยิ่งไม่ชอบเรานะครับเราต้องหากิจกรรมอย่างอื่นทดแทนเพื่อให้เขาลดละแล้วก็เลิกออกไปเองนะครับเราต้องใจเย็นเนาะอัศวินถือเหรียญคือเราต้องโฟกัสแต่เราก็ต้อง พยายาม move on ตัวเองออกจากความรู้สึกไม่ใช่ว่าแบบนอยเขาตลอดเวลาหรือยังวิตกกังวลยังทำแบบนั้นไม่ได้แก้ไขแบบนี้ไม่ได้คุณสามารถทำได้ถ้าเราไม่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งเขาก็ไม่ฉะกับเรา นะครับสิ่งที่เราจะหลุดพ้นได้คืออะไรครับเราก็ต้องรู้จักที่จะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองอันดับแรกเลยนะครับอันดับที่2คือพยายามจูงใจในสิ่งอื่นที่เขาอยากจะทำบอกไว้ก่อนนะครับว่าเขาชอบของเขาอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างเดี๋ยวจะหาว่าผมเข้าข้างฝ่ายนั้นเนาะผมอยากจะว่า สมมติว่าเราชอบแต่งตัวนะครับเราเป็นผู้หญิงเราชอบแต่งตัวเราชอบแบบเหมือนให้เขามาเอาอกเอาใจ คือเห็นไหมคุณก็ชอบแบบนี้เขาก็ชอบเล่นเกมเขาก็ชอบมีสังคมแต่เราไม่ชอบสังคมเราไม่ชอบให้เขาเล่นเกม แล้วเขาจะทำเพื่อเราทิ้งความสุขของตัวเองแล้วมาทำเพื่อเราหมดทุกอย่างมันเป็นไปได้เหรอคุณจะแบบโอเคฉันจะไม่แต่งหน้าฉันจะไม่ทำฉันจะไม่ซื้อเสื้อผ้าสวยๆฉันจะแต่งแบบเรียบง่ายเหมือนที่เธอต้องการเราทำได้ไหมเราก็ทำไม่ได้ครับเพราะเราชอบแบบนั้นมันฝืนความเป็นตัวเองเกินไปนะครับดังนั้นก็พยายามรับมือโดยการที่เราต้องพยายามอารุ่มอร่วยเปลี่ยนแปลงกันไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเราจะ move on กับความคิดตรงนั้นได้ต่อเมื่อเราก็ต้องใจเย็นก่อนอันดับแรกอันดับที่2คือเราต้องพยายามค่อยๆปรับและเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงกันได้วันสองวันนะครับมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าคุณยังรักเขามากพอคุณจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้คุณจะใจเย็นได้คุณจะรับในสิ่งที่เขาทำได้เอาแปลว่า คือเขาก็มีสิ่งที่เขาอยากทำดังนั้นเนี่ยเราต้อง move on กับความคิดของเราก่อนนะครับเพื่อจะได้ส่งผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีบางคนบอกว่าแล้วทำไมฉันต้องเปลี่ยนทุกอย่างด้วยในเมื่อฉันไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมฉันต้องเปลี่ยนแบบนั้นแบบนี้เพื่อเขาด้วยนะครับคุณต้องตอบคำถามในใจว่าคุณอยากมีเขาหรือเปล่าถ้าคุณอยากมีคุณก็ต้องทำครับ อย่างคุณอยากได้ที่หนึ่งคุณก็ต้องขยันตั้งแต่เช้าจดเย็นถูกไหมคุณอยากได้เงินเพิ่มคุณก็ต้องวิ่งโล่หางานมันไม่มีแบบคุณนั่งอยู่เฉยๆแล้วจะมีคนเอางานมาป้อนให้คุณนะครับไม่ได้ว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วคุณจะสอบได้ที่หนึ่ง มันก็ไม่ใช่อ่ะทุกอย่างมันต้องเกิดจากความพยายามการปรับการเปลี่ยนแปลงนะครับเราอยากได้อย่างก็ต้องเสียอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการทดแทนนะครับแต่บางคนบอกว่าเอ้าบางคนนั่งอยู่เฉยๆแต่งตัวสวยๆคนก็มีคนเข้ามาอันนั้นคือวาสนาของเขาแต่คนส่วนน้อยมากเลยนะครับที่จะเป็นแบบนั้นได้ถูกไหมเพราะถ้าเกิดมันได้แบบนั้นน่ะคนคงไม่มาดูไพ่แน่นอนน่ะเพราะคนทุกคนคนสำเร็จไปหมดแล้วเนาะประมาณนั้นและผมก็คงไม่ต้องมาดูไพ่ด้วยถูกไหมถ้าเกิดมันดีขนาดนั้นแต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงมันไม่ดีหรอกแต่เรากำลังหลอกตัวเองว่ามันดีหรืออยากได้สิ่งดีๆนะครับแบบไม่ต้องทำอะไรอ่ะมันไม่มีหรอกครับในชีวิตจริงเนาะอยากจะบอกว่าทุกคนเนี่ยพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความถูกต้องแล้วมันจะไปในทิศทางที่ดีเองแต่มันอาจจะไม่ได้หวือหวามันอาจจะไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บแล้วดีเลยเนาะแต่มันจะมีหนทางที่เข้ามาหาคุณมีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Star The Star มันคือความหวังอะสิ่งที่คุณมีความหวังคือคุณอยากได้เขามาเป็นชีวิตที่ดีอยากจะได้ทุกอย่างที่มันเป็นความรู้สึกที่ดีแต่อย่างที่บอกนะมันไม่มีอะไรดีโดยการที่เราไม่ทำนะครับ นะกรรมคือการกระทำคุณอยากได้ดียังไงกับเขาคุณต้องทำก่อน แล้วคุณจะได้สิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาแต่ถ้าทำไปแล้วมันไม่มีอะไรที่ดีกลับมาเลยวันแล้ววันเล่านะครับนั่นแปลว่าคุณทำไม่ถูกคนไม่ถูกที่แล้วก็ไม่ถูกเวลาเนาะดังนั้นเราก็ต้อง move on กับคนคนนี้เพราะคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คู่ของคุณถ้าคุณทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีขึ้นเลยมีแต่เขาจะเอาเปรียบเรามากขึ้น นะครับเพราะเรากลับทำดีมากขึ้นกับเขาได้ใจเขาเหลิงแปลว่าเขาอาจจะไม่ใช่คู่ของคุณนะครับเพราะไพ่ judgment เนี่ยมันมี2ด้านนะหลุดพ้นกับจองจำนะครับจองจำคืออะไรเวรกรรมอะครับที่เราต้องรับอะหรือเราจะหลุดพ้นมันอยู่ที่ตัวเราเองนะว่าเราจะทำอะไรถ้าเราทำในสิ่งที่ดีเราจะหลุดพ้นแต่ถ้าเราทำถูกสิ่งที่ผิดนะครับมันก็จะทำให้เรายิ่งจมปลักอยู่กับบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปนะเราต้องพัฒนาในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกและก็อาจจะต้องพยายามเข้าใจเคารพการตัดสินใจของกันและกันจริงๆเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ แต่ว่าบางครั้งอ่ะมันก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะขัดหรือขวางทางความรักของเรา ความรักอย่างเดียวมันไม่พอ แต่ความเข้าใจการเรียนรู้นะครับ การดูแลการเอาใจใส่พวกเนี้ยสำคัญกว่าความรักทั้งปวง เราอย่าเอาคำว่าความรักมาผูกติดจนเกินไป จริงอยู่ว่าเราอยากได้คำว่าความรัก อยากให้เขาพูด อยากให้เขาแสดงออกนะครับ แต่สิ่งบางอย่างพวกเนี้ยเราก็ต้องพยายาม ควบคุมตัวเองให้ได้ว่าเราต้องดูสถานการณ์เอานะครับ เพราะบางคนอาจจะปากหนักนะครับ เป็นคนที่แบบว่าแข็งนิดนึง The Emperor เนี่ยเขาไม่ได้แบบจะมาอ่อนหวานอ่อนโยนพูดแบบ เขาไงพูดดีพูดหวานกับเราแบบ 100% หรอกนะครับ เขาก็อาจจะแบบมีอีโก้ของเขาบ้างนะครับ ปากหนักบ้างพูดอะไรเนี่ยอาจจะแบบเหมือนไม่ค่อยแบบ คือพูดจริงๆอ่ะถ้าเราดูนิสัยของเขานะเขาอาจจะรู้สึกดีกับเรานะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาอาจจะไม่ได้หวานกับคุณไงนะครับ ประมาณนั้นเนาะแต่ว่าเขาอาจจะแสดงออกอยู่ แต่เขาเป็นคนแสดงออกไม่เก่งไง จริงๆเขาอาจจะรักคุณอยู่ แต่เขาพูดไม่เก่งนะครับนะแล้วก็ปากหวานไม่เป็นนะที่จะมาพูดกับเราแบบรักนะแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะพูดไม่เป็นเนาะประมาณนี้เราก็พยายามทำความเข้าใจไปนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าถ้าเราทำดีได้ยังไงเขาก็ ยอมรับกับเรานะครับ แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเราได้เช่นกันเนาะสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ